ผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตกังวลมาก ที่ฉันไม่ต้องใช้แอปฉันไม่ต้องแต่งรูปแล้วอะคนนี้ใครเหรอคะ พี่จะเป็นคนที่มีเหนียงเยอะคอย้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เข้ามาปรึกษาทางคลินิกแล้วก็ได้พบคุณหมอ คุณหมอยืนยันเลยค่ะว่าถ้าทำแล้วจะดูเด็กดูสวยก็ตัดสินใจเลย หลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีภาวะเลือดคั่งหรือแผลเป็นหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าระหว่างนั้นมันมีความไม่ปลอดภัยอะค่ะทุกอย่างมันโอเคมาก
ครบ 7 วันตัดไหมนะคะ อาจจะมีอาการบวมช้ำอยู่บ้าง คือรอยแผลนะคะ แผลค่อนข้างเนียนนะคะ จะซ่อนอยู่ตรงบริเวณหน้าใบหูนะคะ ตรงบริเวณไหล่ผมนะคะ
ในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีความตึงความบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากผ่าน1 เดือนมามีคนทักเราว่าเอ้ยไปทำอะไรมาหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยอ้าวทำหรอแล้วแผลอยู่ตรงไหนเราบอกเลยว่าเนี่ยคือไม่เห็นเลยนะคะในส่วนของตรงเนี้ยดูกันให้ชัดๆเลยค่ะว่าแผลเป็นพี่อยู่ตรงไหน เห็นไหมคะ ตอนเช้าอะเรากุ้งรู้สึกว่าแบบกุ้งรู้สึกจริงๆนะว่ากุ้งไม่รู้อะแต่กุ้งรู้สึกว่ากุ้งตื่นมาแล้วกุ้งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสวยอะฉันมีความสุขอะค่ะ คือตอนนี้เวลาที่ถ่ายรูปอะเฮ้ยฉันไม่ต้องใช้แอปฉันไม่ต้องแต่งรูปแล้วอะคือฉันถ่ายหน้าสดแล้วฉันโพสต์ได้เลยอะค่ะ